สวัสดีครับ ผมน้าโหน่งว่าไงมึง เมื่อวานหยุดอยู่บ้าน ทำหลังคาบ้านเก็บเศษเหล็ก กับเศษหลังคาแผ่นเก่าๆ มาต่อเติมหน้าบ้าน สนใจทักได้นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูภาพ หลังคาทำเสร็จเมื่อวานนี้ นี่เป็นไงครับ พอได้ไหม นี่หลังคาลงรถหน้าบ้านเศษเหล็กเก่าๆ เอามาทำเมื่อวานนี้ ต่อเติมหน้าบ้าน เศษเหล็กเก่ายังไม่ได้ทาสีเลย เศษแผ่นเมทัลชีทเก่า เก็บมาจาก หน้างานดีกว่าทิ้ง เอามาต่อหน้าบ้านท่านเลยทำลงรถ พอได้ไหม ยังไม่ได้ทาสี เดี๋ยวดูหน้าบ้านอีกที นี่ จะรกไปหน่อยบ้านช่างจะรกไปหน่อย ดูเสาดูเสา เสาเหล็ก ไม่ได้ทาสีเลยนะ ถ้าทาสีจะสวยกว่านี้หน่อย พอได้ครับรกไปหน่อยบ้านช่าง สนใจทักได้ครับซ่อมแซมบ้าน น้าโหน่งว่าไงมึงเลยครับ เฟซน้าโหน่งว่าไงมึง ดูหน้าบ้านหน่อยนี่ โอ้โหบรรยากาศ แม่ ได้ร่มสบายๆเลยไม่ต้องซื้อ เศษเหล็กเก่ากับแผ่นหลังคาเก่าเอามาต่อลงรถหน้าบ้าน ลงเก็บของครับช่างซ่อมบ้านผมติดต่อทักได้เลยครับ ใครสนใจจะซ่อมบ้านทักได้เลยน้าโหน่งว่าไงมึง ขอบคุณทุกคนที่จ้างงานนะครับถ้าทักมาขอบคุณมากเลย ถ้าจ้างงานผมขอบคุณมากเลยช่วงนี้ไม่ค่อยมีงานทำ ขอบคุณครับ